ห้องลับสุดหรู เข้าไปแล้ว อาหารจะอร่อยขึ้น เป็นไปได้เหรอครับ ทริปนี้มูลค่าหลักแสนอีกแล้ว ผมจะลงทุนบินตรงสู่ประเทศสิงคโปร์เพียงวันเดียว เพื่อพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่ รสนิยมดีมากเลยครับ เหมือนกับ Blue Label ไปชมกันครับ สาระตั้มสวัสดีครับ เคยได้ยินกันไหมครับที่เขาว่ากันว่า ลิ้นเราสัมผัสได้แค่ห้ารสชาติ แต่จมูกเนี่ยสามารถแยกแยะได้เป็นหมื่นกลิ่น เรื่องของกลิ่นนะครับเป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นอยู่แล้ว เพราะว่าผมว่ามันสามารถสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำได้ เขาว่ากันว่ากลิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ตราตรึงที่สุดในความทรงจำของพวกเรา ล่าสุดนะครับผมได้มีโอกาสไปร่วมอีเวนต์สุดตระการตาที่ประเทศสิงคโปร์ที่ผมต้องลงทุนตั้งใจบินไปเลย เพราะว่ามีความพิเศษมาก เมื่อ Blue Label ผลิตน้ำหอมเป็นน้ำหอมกลิ่นเฉพาะของเขา ซึ่งถูกสร้างมาเพื่อจับคู่กับอาหารระดับ Michelin ประสบการณ์ในเรื่องของมิติรสชาติครั้งนี้เนี่ยผมว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใครและตัวงานมีความ unique แล้วก็หรูเฉพาะสุดๆ อยากพาทุกคนไปชมกันว่าครับกับอีเวนต์ Johnnie Walker Blue Label Depths of Blue ทริปไปสิงคโปร์ของผมครั้งนี้จะตระการตาขนาดไหน น้ำหอมของ Johnnie Walker Blue Label จะกลิ่นหอมและที่สำคัญจะจับคู่กับอาหารระดับ Michelin หนึ่งดาว ได้ดีขนาดไหน ไปชมกันครับ สวัสดีครับ แม่ตอนนี้เราก็มาถึง part ที่เราจะเดินทางแบบสุดหรูตระการตานะครับ ผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเข้าสู่ประเทศสิงคโปร์ที่บอกว่าเป็น วี วี ไอ พี Invites เท่านั้นเลยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงแบรนด์ที่ Luxury ก็หรูสุดๆเนี่ย ก็คงไม่พ้น Johnnie Walker Blue Label นะครับ เป็นแบรนด์ที่ตระการตาทำอะไรนี่เวอร์วังไม่พอนะครับ แต่สมเหตุสมผลและมีเรื่องราวของความสุนทรีนะครับ ความกลมกล่อม อยู่สูงนะครับนะแล้วก็เนี่ยนะครับก็เขาดูแลเชิญผมไปดูแลอย่างดีนะครับ พาบิน Business Class ด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเตรียมเช็คอินก่อนดีกว่า สภาพผมอาจจะยังดูเย็นๆหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้นอนครับผม สวัสดีครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็วาร์ปเข้ามาผ่าน Security Checkpoint สภาพออกมาจะดูเย็นๆ ให้ถ่ายว่านอนกี่ชั่วโมง <laughs> งานเช้าไม่ถนัดนะครับ ใส่แว่นนี่ก็รู้เลยว่าเตรียมไปนอนต่อในเครื่อง ก็ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปที่ Royal Orchid Lounge นะครับ ที่จะไปนั่งฆ่าเวลานะครับต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับ จะเป็นหนึ่งในการเดินทางไปสิงคโปร์ที่ หรู luxurious ที่สุด แล้วก็จะได้ร่วมประสบการณ์อีเวนท์ที่น่าตระการตา ผมคนหนึงก็ตื่นเต้นมากนะครับ ก็ดีใจได้มีโอกาสไปร่วมงานเจ๋งๆแบบนี้ ผู้ร่วมทริปเรานะครับ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วก็ เท่าที่ฟังดูเนี่ยเขาเป็นดารานักแสดงมากความสามารถ เราก็จะเดินเข้าไปแล้วก็มองหาคนที่หน้าตาดีที่สุด <laughs> เรามองหาก่อน ใส่แว่นมาตาก็ไม่ดี
A few moments later.
สรุปเดินผิดทางนะครับ <laughs> เห็นพี่โอบอกว่า lounge ใหม่ เออเราก็นึกว่าไปฝั่งตรงนู้นปรากฏว่าฝั่ง lounge เก่านะครับ ก็ให้เดินย้อนมาฝั่งนี้ ก็ ไม่เห็นมี เดี๋ยวถามพนักงานดีกว่า โทษนะครับ ฝั่ง lounge ใหม่อยู่ตรงไหนอะครับ
เข้าไปด้านในเลยค่ะมีทางขาตรง
ด้านนี้นี้นะครับ โอเคได้ครับผมครับ
เข้าอันเดิมมันเลยดูปิดเป็นทางปิดหน่อย
อ๋อครับผม
ค่ะเข้าได้เลยค่ะ
อ้าว นี่ไงพ่อหนุ่มสวัสดีครับ ยินดีที่รู้จักครับคุณโอบโอบใช่ไหมครับฮะ
ยินดีเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ
สภาพคุณทำไมดูดีกว่าผมเยอะมากเลย ผมมาแบบอิดโรยมากเลย ได้นอนไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยเลยครับพี่พี่ไปกินพี่ก็อยู่ตรงนู้นนะ
อ่านั่นแหละ อ๋อ ตรงนี้ก็มีอาหารได้ได้ได้เรานั่งอยู่ไหน
เดี๋ยวปีเผาอ่ะ
ไปเนี่ยฮะ มนุษย์มาเร็วกว่าเวลามาก เออ นี่ก็เลยจะบอกว่า เป็นเพราะความช้าของพี่เองทำให้พวกเราไม่ได้นั่งด้วยกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรครับ
เพราะไฟมันเต็ม เออ แต่ไม่เป็นไรหรอกก็คงไม่ได้คุยกันหรอก นั่งไหนดี
นี่นะครับ
อ่านี่ก็ได้ครับ อ่า โอเค ครับ ก็ถ้างั้นผมถือโอกาส ไม่รบกวนคุณโอบเราเดินตักอะไรทานรองท้องก่อนนะกัน ตอนนี้งงไปหมดเลย ไม่รู้จะง่วงหรือจะหิวหรือจะ อะไรแน่ นี่ผมก็ไม่ได้นอนเลย แต่โอเคครับ อ่ะมา เดี๋ยวเราพาไปชมไลน์บุฟเฟ่กันหน่อยดีกว่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวเป็น vlog ง่ายๆไปแล้วกัน เพราะว่าอาหารตรงนี้เนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราวาร์ปกันไปเจอกันในเครื่องกันดีกว่า ไปครับ โอ้ที่นั่งเท่าไหร่นะครับ
สิบห้าดีครับ
ผมน่าจะอยู่ข้างหน้ามั้ง ถึงแล้วนะครับมาก็มีทางตัวแทนของ Blue Label มารับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวแทนทีมชาติไทย เพราะว่ามากันแค่นี้ โอเคครับนะ
เรา early check in ได้เหรอ
โอเค ออกเดินทาง อ่าครับในที่สุดเราก็ได้ห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู first impression ห้องด้วยกันเลยแล้วกันแต่นะครับครับและทำทำทำและนี่นะครับจะเป็นห้องของสาระตั้มสำหรับทริป Exclusive เร่งด่วนหนึ่งวันหนึ่งคืนที่สิงคโปร์ในค่ำคืนนี้ก็ขอสักหนึ่งงีบครับลุยงานมานายาวหนึ่งงีบไปตัดเซ็ตผมแล้วก็เจอกันในงาน
เวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อ
ว้าวนะเป็นไงครับกระบังสูงนิดหนึ่งนะครับ ก็ลองทรงผมใหม่ เอาเป็นสไตล์สิงคโปร์แล้วกันแต่เองก็ผมไม่ค่อยเซ็ตผมสไตล์นี้ แต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าพอไปประกบคู่กับสูทโทน blue ใต้ทะเลลึกของผมเนี่ยน่าจะเข้ากันนะครับ ตื่นเต้นมากกับงาน Johnnie Walker Blue Label Depths of Blue นะครับ เดี๋ยววาร์ปกลับที่โรงแรมเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เจอกันตอนใส่สูทหล่อๆกันลุยน่าเป็นไงครับ เหมือนคนละคนนะไหมครับ ไม่ใช่เจมส์บอนด์นะครับ สาระตั้มบอนด์ ready for service โอเคครับลุยกันดีกว่า โมเยอะละเดี๋ยวจะสายนะครับ ทางทีมเขามารอครับแล้ว ตอนนี้ก็ move ลงไปเจอทีมงานคุณภาพเราก่อนดีกว่านะครับแม่สุดหล่อเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง แม่หล่อเชียแม่พวกเราดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นไหม
ใช่ครับ
<laughs> เมื่อเช้านี่ อิดโรยกันสุด
สภาพผมอาจจะยังดูเย็นๆหน่อยนะครับ
ๆ มานะครับ ก็เห็นเขาว่ามีทีมมารับแล้ว นี่ไง Blue Label Hello Hi Sure
ครับผม
ครับผมก็ระหว่างเดินทางไปอ่ะชวนเดี๋ยวคนจะงงๆว่าพี่โอเป็นใคร
ครับ
เรามาอยู่ด้วยกันได้ยังไงมาเจอได้ยังไงแบบงงๆ พี่โอบอ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
ครับ
ผมโอบ โอบนิธินะครับผม
อ่า
เป็นนักแสดงฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์อ่ะแต่ก็มีผลงานการแสดงมีผลงานออนไลน์ครับมีก็ใครชอบฟังเพลงเป็นสาย
ครับ
cover ด้วย
ใช่ครับผม มี YouTube มีอะไรให้ติดตามก็สามารถติดตามกันได้ครับ
อ่า อ่าบอกนะครับว่าผู้ชายคนนี้ศึกษาไว้นะครับเขาต้องมีดีเพราะไม่งั้นแฟนเขาไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก
<laughs>
เนี่ยวัดกันที่ตรงนี้
ครับผม
เติมเป็นสาระให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับว่าถ้าพูดถึงในวงการอาหารเครื่องดื่มเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแกนนำหรือว่าจะเป็น capital ก็เรียกได้เรื่องของรสนิยมทางการแบบเรื่องของรสชาตินะครับก็มีร้านอาหารระดับ Michelin ค่อนข้างเยอะนะครับมีเชฟแนวหน้ามี Shake Shack อะครับผมอะไรครับเนี่ย มี
ใช่
มีเชฟแนวหน้าของโลกมารวมตัวหลายคนนะครับโรงแรมดีๆก็อย่างแม้แต่ Ritz Carlton ที่เขาพักเมื่อกี้ก็มีร้านอาหาร Michelin อยู่ในโรงแรมมากกว่าหนึ่งร้านด้วยมั้งถ้าผมเดินผ่านๆดูเมื่อกี้นะครับก็ไม่แปลกใจที่แบรนด์ที่รสนิยมดีอย่าง Johnnie Walker Blue Label เนี่ยจะเลือกที่นี่เป็นที่จัดงาน Depths of Blue ของเขา และเมื่อเดินเข้าไปในงานนะครับ first impression ที่เราได้เห็นคือ new imagery คือภาพลักษณ์ใหม่ล่าสุดของทาง Johnnie Walker Blue Label นั่นเอง ซึ่งโดยแต่ branding เดิมเนี่ย Johnnie Walker Blue Label ก็เน้นความเรียบหรู แต่ว่าภาพลักษณ์ใหม่ด้วยโทน depth of blue เนี่ยก็จะมีความเป็น modern icon ของ luxury มากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่า disruptive look ใหม่นี้ยังเก็บความตระการตาความหรูของ Johnnie Walker แต่มีความทันสมัยมากขึ้น ยังเก็บความคลาสสิกไว้ แต่น่าค้นหาขึ้นเยอะเลยครับ ครับบรรยากาศสวยงามไหมครับ นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับ Blue Label เขาจะเน้น <coughs> ธีมที่ ออกโทนรสนิยมวันนี้ค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของ กลิ่นนะครับ เป็นเรื่องของความลึกซึ้งของกลิ่นแล้วก็ของความรู้สึกนะครับ ก็จะเห็นว่ารายละเอียดเนี่ย มันมีอารมณ์สุนทรีที่ค่อนข้างสูงมากนะฮะตามสไตล์ที่สำคัญเป็นอารมณ์สุนทรีที่มีรสนิยมแล้วก็ luxury หรือว่าหรูมากๆนั่นเองนะครับ พอเดินเข้ามานะครับเราก็เจอกับบรรยากาศสีฟ้าอมเขียวเหมือนทะเลลึกพร้อมกับเครื่องดื่มนอนแอลกอฮอล์แล้วก็ของทานเล่นนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะถูกเชิญเข้าไปในห้องสุดพิเศษที่ทาง brand ambassador ของ Johnnie Walker Blue Label มาพาเราดำดิ่งในประสบการณ์ออกแนว multi sensory หรือประสบการณ์ที่กระตุ้นทุกมิติสัมผัสของเรานะครับ ประสบการณ์ Depths of Blue ของเราก็กำลังจะเริ่มต้น โดยเราจะดำดิ่งลงไปสัมผัสมิติความลึกซึ้งของ Blue Label นะครับ และนี่แหละครับห้องลับที่จะกระตุ้นทุกสัมผัส รูปรสกลิ่นเสียง และจะส่งเสริมให้อาหารเย็นของเรารสชาติอร่อยขึ้น ความโดดเด่นของห้องนี้นะครับ ขณะที่ Brand Ambassador ของทาง Johnnie Walker Blue Label อธิบายเอกลักษณ์ แล้วก็วิธีคิดของ Blue Label เนี่ยเราก็ได้พบกับจอภาพที่เปลี่ยนไปตาม มิติกลิ่นต่างๆที่เขาพูดถึงนะครับจะเห็นได้ว่าผมนั่งไปเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนดำดิ่งลึกลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพแสดงให้เห็นถึงความพิเศษของ Johnnie Walker Blue Label ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่มีเพียงหนึ่งในหมื่นเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมชอบวิธีการให้เราได้ดมกลิ่นน้ำหอมมากๆเพราะไม่ใช่มาฉีดน้ำหอมเฉยๆแต่เป็นการใช้ flipbook หรือหนังสือที่ทำมาจากกระดาษที่ใช้ดมกลิ่นน้ำหอมนะครับซึ่งพอเราสะบัดกลิ่นไปเรื่อยๆเนี่ยกลิ่นก็จะเปลี่ยนตามหน้าต่างๆมี cinnamon นิดนึงผลไม้แห้งหน่อยนึงมีกลิ่นความ smoky ตามมาอีกโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่พิเศษและเฉพาะมากๆและที่สำคัญเขาได้เกริ่นไว้แล้วว่ากลิ่นที่เราได้รับจากห้องนี้เนี่ยจะต่อยอดประกบคู่กับอาหารระดับ Michelin หนึ่งดาวที่ ยี่สิบแปด Wilkie ที่เราจะไปทานต่อจากนี้ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ผมว่าคอนเซปต์เนี่ยเจ๋งมากเลยคือการที่ Blue Label เขาบอกว่า depth คือมิติมิติของกลิ่นเนี่ยครับ
flip ให้ดูนิดนึง
นี่อย่างเงี้ย
ข้างใน
ข้างในก็จะมีเนี่ยฮะเป็น ลายน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ branding รสนิยมใหม่ของ Johnnie Walker Blue Label นะครับเหมือนเดิมเลิศหรูแล้วก็ creative สร้างสรรค์มากๆเนี่ยยิ่งสะบัดแทนที่ก็จะฉีดน้ำหอมให้มันฟุ้งแล้วเกาะอยู่ที่เดียวเนี่ยคราวนี้มันกระจายครับกลิ่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คอนเซ็ปต์เจ๋งมากครับ อ่ะหลังจากจบประสบการณ์ Multi Sensory ของเรานะครับทางทีมงานก็เชิญพวกผมมาที่ห้องบาร์ต้อนรับอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้ก็จะเน้นความสนุกมีเรื่องราวของ Johnnie Walker Blue Label ที่เราสามารถศึกษาได้มีdisplay ที่น่าสนใจมากมายรวมถึงพี่ Johnnie Walker ขนาดเท่ากับคนจริงเลยนะครับ Good, sir. How are you? Bow down for the hat. Love the stick. Been good? How's the weather up there?
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีคานาเป้ของทานเล่นอีกมากมายนะครับที่มีแรงบันดาลใจถูกสร้างรสชาติมา ต้องบอกว่าทุกคำทั้งของทานเล่นที่เป็นของคาวก็ของหวาน รสชาติดีมาก แล้วก็ไปกับกลิ่นน้ำหอม Johnnie Walker Blue Label ได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่นี่แค่น้ำจิ้มนะครับ เพราะไฮไลท์เนี่ยในเรื่องของรสชาติอาหารเนี่ยจะมาในข้าวเย็นของเรา เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อครับที่ ยี่สิบแปด Wilkie และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับ ยี่สิบแปด Wilkie ร้านอาหาร Fine Dining ระดับ Michelin หนึ่งดาวนะครับ อาหารที่นี่เนี่ยจะเป็นสไตล์ Modern European นะครับ โดยเชฟที่ยังอายุน้อยมาก ๆ เลยนะครับ แต่มากความสามารถการันตีด้วยรางวัลมากมายนะครับ ปกติคุณเป็นสายรีวิวอาหารไหมครับ รีวิวได้ไหม
รีวิวได้ครับแต่อาจจะรีวิว
เอาแบบลึกซึ้งนะ เอาแบบ
อาจจะรีวิวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เราแบบ depth depth เยอะๆ พอๆกับ Johnnie Walker Blue Label
ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยมี
Experience วันนี้
depth ครับผมเป็นคนชั้นเดียวครับผม
อ๋อไม่ก็มี depth เริ่มจากเนยกับขนมปังนะครับ
มือแรกของวัน
มื้อแรกของวัน โอ้โห อธิบายได้ดีมากเลยอ๋อครับครับครับ
ยังไม่ได้ ต้องรอไฮไลท์ของเรา
จะบอกเหมือนขนมปังเลย มาครับ เรามากินขนมปัง sourdough อันไหนกินได้นะครับอันไหนกินได้นะครับ
อันนี้ครับเดี๋ยวข่าวนี่กินได้
อ๋อกินกินให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เป็นกิมมิคพิเศษจากทางร้าน
ครับครับครับกินให้ดูหน่อย กินให้ดูหน่อย
ทำกระดาษมาเพื่อให้กินได้
กินให้ดูหน่อย กินให้ดูหน่อย
แต่ผมไม่ค่อยสะดวกจะกินเท่าไหร่
<laughs> เออมาเริ่มจาก เรียกว่าเป็น amuse-bouche นะครับสามอย่าง เจลองุ่นแล้วก็อามาเรโต้ อืม มันเป็นช็อกโกแลตขาวข้างนอก มันของเหลวข้างในเนาะ มีกลิ่นองุ่น
ผมกินส่วนทางกับเขาอะ
กินผิดทาง
ผมกินอันนี้เป็นอันสุดท้าย
เออครับผมมา snow crab นะครับ ปูหิมะ อืม artichoke นะครับ กับ white truffle
อร่อยนะคำสุดท้ายอะ
อืม มันมีเส้นบางๆระหว่างความอร่อยกับหิว เกลี้ยง ต้องอร่อยมากแน่เลย อืมนี่มัน refreshing นะครับ scallop ถูกเผาบางๆนะครับ จะมีการเกรียม เพื่อเพิ่มความนัวออกมานิดนึง แล้วก็มีความเปรี้ยวของตัว vinaigrette sauce อืม ข้าวซอยริซอตโต้นะครับ ข้าวอิตาลีชนิดหนึ่ง กับซากุระเอบิเป็นกุ้งคล้ายกุ้งแห้งบ้านหน่อย กุ้งตัวเล็กๆ อืม
ใช่เลยกุ้งแห้ง
เพิ่มมิติให้กับกุ้งแห้งของคุณนะครับ ครั้งหน้าทำส้มตำเรียกว่าส้มตำและซากุระเอบิ ริซอตโต้ al dente แล้วก็ตัวโฟมหอมมาก แล้ว main course ก่อนนะครับโชชิกิวากิวโหเนื้อหั่นมาสวยมาก เสิร์ฟมาคู่กับซอสเป็นเห็ดนะครับ เพื่อเพิ่มความอูมามิราก burdock ด้วยนะครับ จะมีความคล้ายๆเหมือนพวกเกรวี่ที่รสชาติเข้มข้น
Choose
ต้องบอกเลยนะครับ อาหารคอร์สนี้ลงตัวจริงๆ อร่อยทุกคอร์ส โดยทุนเดิมผมก็เชื่อว่าอาหารที่เนี่ยคุณภาพต้องสูงมากๆอยู่แล้วแน่ๆ แต่ที่ผมเชื่อและได้เจอด้วยตัวเองเนี่ย หลังจากที่ได้เข้าประสบการณ์ห้องลับ กระตุ้นทุกสัมผัสมาแล้วเนี่ย อาหารมันรู้สึกพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยครับ การที่เราถูกกระตุ้นทุกสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยนั่นทำให้ประสบการณ์ในการทานยิ่งพิเศษขึ้นไปอีก กลิ่นน้ำหอมโดยเฉพาะนะครับของ Johnnie Walker Blue Label เนี่ยช่วยส่งให้อาหารต่างๆที่เราทานเนี่ยรู้สึกมีเอกลักษณ์มากขึ้น มีลูกเล่นมากขึ้น ผมได้มีโอกาสทานอาหารไปดมน้ำหอมไปทีละนิดเนี่ยแล้วยังนึกถึงภาพที่อธิบายเอกลักษณ์ของ Blue Label ก่อนหน้านี้รวมตัวกันแล้ว ทุกอย่างลงตัวจริงๆ ห้องลับทำให้อาหารอร่อยขึ้น มีอยู่จริงครับ อ๋อเอาครับก็เขาปิดร้านแล้วนะครับ ก็ประสบการณ์ Johnnie Walker Blue Label Depths of Blue นะครับตระการตามาก เดี๋ยวผมขออนุญาตไป wrap up tape เดี๋ยวขอลาทุกคนก่อนนะครับ เดี๋ยวก็วาร์ปไป เอาไป เป็นไงครับ ประสบการณ์ครั้งนี้ อยากมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าสำหรับผมเองในฐานะคนที่ทำงานกับรสชาติทำงานกับการสร้าง branding นะครับ ผมรู้สึกว่า Johnnie Walker Blue Label เนี่ยได้สร้างมาตรฐานใหม่ของประสบการณ์ที่ครบองค์ประกอบจริงๆ ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ผมอยากมาแชร์เผื่อทุกคนที่ชมอยู่จะได้วิธีคิดใหม่ๆนะครับในการสร้างประสบการณ์เฉพาะไม่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดร้านอาหาร หรือว่าคุณจะกำลังสร้างแบรนด์นะครับผมว่าการที่เราสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้ว unique แบบนี้นะครับจะทำให้คุณแตกต่างนะครับผมยังไงก็เป็นสาระดีๆที่อยากมาแชร์กันใครอยากให้ผมแชร์สาระออกแนวเรียบหรูแบบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เยอะนะครับพยายามอ่านตลอด นะครับสำหรับทริปนี้ก็ถ้าเกิดชอบคลิปสไตล์นี้ก็ฝากคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับอยากให้ผมลองนำเสนออะไรที่ออกเรียบหรูแบบนี้อีก หรืออะไรที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับติดตามผมได้ตามช่องทางต่างๆนี้เหมือนเดิมนะครับเราไว้ติดตามชมครับ